ดายมากครับ งวดที่แล้วนี่ผมฟันล่างให้ 93 นะครับผม เลขออก 63 ครับ หลักหน่วยมาที่ 3 นะครับ แต่ว่าหลัก 10 ไม่มานะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 22 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นเลขของผมเองนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ นี่ครับ เลขผม หลัก 10 9 กับ 0 บ่มาครับผม แต่ว่าหลักหน่วย 3 4 5 ครับ มาที่ 3 นะครับ เน้นให้ที่ 93 ครับ เลขออก 63 ครับผมเนาะ กลับหัวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ส่วนชุดบนนะครับ ชุดบน นี่ครับ หลัก 10 มาอยู่ครับผม หลัก 10 มาอยู่ แต่ว่าหลักหน่วยบ่มาครับผมเนาะ นี่ครับ ส่วนชุดบนรอก่อนนะครับ คลิปนี้เอาเลขล่างผมไปก่อนครับผม ชุดล่างวันนี้นะครับ ส่วนชุดบนรอก่อนครับ มาครับผมเนาะ มาเน้นย้ำของเลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องกะบ่เห็นเยอะมากครับ นี่ครับ เลขวิ่งสงขลานะครับ บนครับ เด่นที่ 9 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 7 นะครับ บนครับ เด่นที่ 9 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 7 นะครับ ชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่ให้ครับ บนครับ 394 เม็ดเดียวครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ มี 3994 แล้วก็ 34 นะครับ เน้นที่ 394 แล้วก็ 94 ครับ ล่างครับ 71 79 ครับ ล่างครับ 71 79 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ โอเคครับ มาดูเลขของผมดีกว่าครับผมเนาะ คลิปนี้เอาเลขล่างไปก่อนครับผม คลิปนี้เอาเลขล่างไปก่อนนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาครับผมเนาะ ว่าพหัสช่วยตามของพี่ทอพารวยให้หน่อยนะ นี่ครับ พี่ทอพารวยนะครับ งวดที่แล้วนี่ 63 ตรงๆ ครับ นี่ครับ เด่นที่ 6 61 62 63 64 เข้าที่ 63 ตรงๆ นะครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับผมเนาะว่าเพิ่นส่งมาให้ไป เพิ่นว่าครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม ผมถามไป วันที่20ครับผมนี่ครับ อีก2วันครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ หลังจากมื้อนี้ครับผมหรือว่ามื้ออื่นครับผมเนาะบ่เกินนี้ครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ ของพี่ทอพารวย โอเคครับผม มาครับผมเนาะจะพา FC ทางช่อง มาเบิ่งเลขของผมครับเลขล่างนะครับเลขล่างผมนะครับ ล่างอย่างเดียวไปก่อนนะครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ งวดนี้ครับผมเนาะเลขสัญจรที่จังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดครับผมเนาะ งวดนี้เลขสัญจร หลัก10ล่างครับ10ล่าง หน่วยล่างครับ หลัก10ล่างหลักหน่วยล่างครับ หลัก10ล่างครับ งวดนี้นะครับหลัก10ล่างครับ ฟันให้ที่0กับ1นะครับ0กับ1นะครับ ส่วนหลักหน่วยครับหลักหน่วยล่างครับผมเนาะ หลักหน่วยล่าง7 8 9ครับ7 8 9ครับ นี่ครับ แต่ว่าผมจะฟันในที่4คู่ล่างครับผมเนาะ4คู่ล่างครับผม4คู่ล่างนะครับ มี0 7ครับ0 9ครับ1 7ครับ1 9ครับ นี่ครับ ให้4คู่พ่อครับผมเนาะเพราะว่า ผมบ่มัก8ครับผมงวดนี้ครับ นี่ครับให้ 4 คู่ล่างนะครับมี 07 09 17 19 นะครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับ 1/9/68 นะครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่ครับให้เน้นที่93เลขออก63ครับเสียดายมากครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ หลัก10ล่างครับ0กับ1ครับหลักหน่วยครับ7 8 9ครับจับคู่07 09 17 19ครับ แม่ครับผมเดี๋ยวผมแถมนี่ให้ครับ แถมเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวให้ดีกว่ามา แถมเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวให้ดีกว่า นี่ครับ งวดที่แล้วนี่สูตรเดินดี5 6 7 5 6มาทั้ง2ตัวนะครับบนออก8 6 3ไม่ใช่8 6 5ล่าง63ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ3กับ5ครับ3ออก63 5ออก8 6 5ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่38ครับ7กับ8ครับ8ไปหลักร้อยครับผมเนาะเลขออกครับ8 6 5ครับ แล้วก็งวดนี้นะครับสูตรเดินดีครับสูตรเดินดี890ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ5กับ9ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่38ครับ1กับ2นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับ กระสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ